ทางเลือกทางด้านการเงินที่สามารถอำนวยความสะดวก และก็ช่วยคุณแบ่งเบาภาระได้เป็นอย่างดี หลายคนไม่ค่อยชอบสินเชื่อแบบนี้ แต่เชื่อไหมว่าสินเชื่อแบบนี้ช่วยคุณได้คล่องตัวมากขึ้นด้วย ที่ไหนอะไรที่มีเงินคืนให้คุณด้วยนั้น คุณควรมีติดกระเป๋าไว้หรือไม่ มีไว้ก็อุ่นใจกว่าเยอะนะ นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ สำหรับผู้ที่เริ่มต้นในการใช้จ่าย หรืออยากจะผ่อนสินค้า ตัวช่วยที่ตอบโจทย์ได้ดีที่สุดในขณะนี้ เห็นจะเป็นสินเชื่อในเรื่องของบัตรเครดิตนี่แหละ แต่ละคนก็ย่อมมีไลฟ์สไตล์แล้วก็ความต้องการในการใช้งานที่แตกต่างกัน แต่เชื่อว่าคุณจะต้องค้นพบตัวตนของคุณได้ในวันนี้อย่างแน่นอน ใครที่ไม่ชอบสินเชื่อแบบนี้ ฟังไว้เป็นแนวทางก็ดีนะ เริ่มต้นกันที่บัตรกสิกร ก็ตัวนี้จะเป็นของ Life Point สายช็อป สายเที่ยว สายกินน่าจะเหมาะ เพราะทุกการใช้จ่าย ห้าสิบ บาทก็จะได้หนึ่ง point ซึ่งหนึ่ง point ก็มีค่าเท่ากับ หนึ่ง บาท ยิ่งช็อปคุณก็ยิ่งได้ point point เองก็สามารถจะนำไปจ่ายบิลก็ได้ จ่ายค่าโทรศัพท์หรือว่าซื้อสินค้า จ่ายได้เหมือนกับเราใช้เงินปกตินี่แหละ ยังอยู่ที่บัตรกสิกร แต่ว่ารุ่นนี้คือ Blue Credit Card ก็จะเหมาะกับสายดื่มคาเฟ่อเมซอน คนที่ชอบเติมน้ำมันที่ปั๊มปตท เด่นๆก็คือว่าคุณสามารถใช้สิทธิ์ซื้อเครื่องดื่มในคาเฟ่อเมซอนได้ หนึ่งแถมหนึ่งจำนวนหนึ่งครั้งต่อเดือน ทุกๆครั้งที่คุณใช้จ่ายที่คาเฟ่อเมซอนหรือว่าในเครือปตททั้งหลาย คุณจะได้สะสมคะแนนโดยอัตโนมัติไปด้วย และตอนนี้ที่เห็นชัดๆก็คือว่า เวลาไปเติมน้ำมันที่ปั๊มปตทครบ หกร้อย บาท สะสมแต้ม Blue Card ไปด้วยเนี่ยก็จะรับส่วนลดท้ายบิล สิบ บาท ซึ่งสามารถจะใช้ซื้อเครื่องดื่มที่คาเฟ่เมซอนแบบเย็นได้หนึ่งแก้ว มากันที่บัตรซิตี้เหมาะกับสายช้อปปิ้งสายเที่ยว รับคะแนนสะสม Citi Reward ห้าเท่าสำหรับการใช้จ่ายออนไลน์หรือไม่ก็ e-wallet ก็ได้ แล้วก็รับเครดิตคืนเงิน สองเปอร์เซ็นต์ ที่ปั๊มน้ำมันเชลทุกสาขา เมื่อคุณมียอดใช้จ่ายครบ แปดร้อย บาทต่อ sales slip และถ้าเกิดว่าคุณมีบัตรซิตี้ของ Lazada ตัวนี้จะให้คุณรับคะแนนสะสม Citi Reward สิบ เท่าด้วยกัน ทุกการใช้จ่ายบนแอป Lazada แล้วก็ใช้จ่ายที่ห้างแมคโครได้ด้วย มาดูบัตรในเครือของกรุงศรีเซ็นทรัลเดอะวันกันบ้าง ใครที่มีบ้านหรือว่ามีที่พักใกล้กับเซ็นทรัลต้องไม่พลาดบัตรนี้ เพราะว่าคุณจะได้รับคะแนนเดอะวันสูงสุดคูณ สาม พร้อมรับส่วนลดสูงสุด ห้าเปอร์เซ็นต์แถมมีให้ผ่อนแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ในเครือเซ็นทรัลอีกด้วย หรือจะเป็นบัตรกรุงศรีนาวแพลตินัม ตัวนี้จะให้วงเงินค่อนข้างเยอะ แล้วก็ได้รับเครดิตเงินคืนแบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ทุกไลฟ์สไตล์แบบดิจิทัลเลย แล้วก็แถมยังมีการผ่อนแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สิบ เดือนอีกด้วย ตัวนี้จะเหมาะกับคนที่ต้องการวงเงินเยอะๆ แต่ว่าในส่วนนี้ วงเงินจะมากจะน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับเงินเดือนของแต่ละคนอีกด้วย หรือจะเป็นบัตร เอส ซี บี M Card ใครที่ใกล้กับ The Mall บ้าง สะสม M Point ทุก ยี่สิบห้า บาทรับไป สอง คะแนน เหมาะกับคนที่ชอบซื้อสินค้าในเครือ The Mall Group Gourmet Market Home Fresh Mart ก็ดีที่สุดมีส่วนลดให้ด้วย หรือจะเป็นบัตร Big C Aeon ซึ่งบัตรนี้ก็จะได้ส่วนลดทุกครั้งเลย ที่คุณใช้จ่ายที่ Big C เน้นสายช็อปที่ชอบความประหยัด และท้ายสุดบัตร Aeon J Premier Platinum ตัวนี้ส่วนลดเยอะบัตรนี้ให้ หนึ่งร้อย บาท ใช้จ่ายใน Shopee หรือไม่ก็ Lazada การที่คุณมีบัตรเครดิตมันดียังไง มีสิทธิพิเศษส่วนลดความประหยัดมากขึ้น ใช้จ่ายได้ในยามฉุกเฉิน แล้วก็ผ่อนสินค้าแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์สะสมแต้มไปด้วย แต่บัตรเครดิตก็เป็นดาบสองคม ให้คุณแล้วก็ให้โทษ ฉะนั้นควรใช้จ่ายตามจำเป็น ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ